สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าพระเอกลิเกจะฟังและแก้ไขไหมเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกจะแก้ไขไหม หลังเพจดังเตือนแบบนี้ เอฟ ซี ลั่นเห็นแล้วท้อใจ ปาดพี่น้องแม่นเห็นอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจดังนะครับก็คือเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ทางแม่นิกกี้เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อว่าทางแม่นิกกี้เพิ่นบ่ได้ระบุชื่อหรือว่าเอ่ยชื่อถึงผู้ใดนะครับ แต่ว่าให้คำใบ้เป็นพระเอกลิเกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เพิ่นโพสต์ว่าเนื้อระยองคำร้องปัตตานีนะครับ ดนตรีเชียงใหม่ เสื้อผ้าข้ามฝั่งไปเขมร สมแล้วที่เป็นบักลิงกังเป็นผัวของอีมาลีนะครับก็น่าสิหมายถึงการร้องเพลงนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เนื้อร้องเป็นระยองนะครับคำร้องไปอีกคนละทิศละทางเลยประมาณเนี่ยครับดนตรีกันหนีไปเชียงใหม่เลยเพราะเบื้องการแต่งตัวเบื้องเสื้อผ้าข้ามไปฟังเขมรเลยประมาณนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยนั่นแหละครับพี่น้องว่ามันบ่เข้ากันเลยแต่ละอย่างประมาณนี้เนาะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนี่ก็เห็นน้ำนะครับนะครับผม เอฟ ซี ท่านแรกนะครับคอมเมนต์บอกว่า สมกันมากไม่มีใครเหมาะเท่านี้แล้ว ฝนตกก็ไหลมาเจอกันจนได้นะครับ หมายถึงพระเอกลิเกกับทางหมอลำสาวนั่นแหละครับ เหมาะสมกันคักนะครับ ฝนตกมันก็เลยไหลมาเจอกันว่าสั่นครับพี่น้อง เพิ่นก็เปรียบเทียบไปเนาะครับกับว่ารู้ว่าหมายถึงอีหยังนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า สมกับพลังบวกที่นางตามหากว่าจะสมใจกับบักลิง ต้องหลบหลีกคนเฝ้าชั้นล่างออกหลังบ้านเข้าพุ่มไม้ ผ่านน้ำพุแกล้งเมาคุ้มยุดอกนะครับ คุ้มยุดอกที่ได้มาเจอกับทางบักลิงกังนะครับ กับบนหูเด้อพี่น้องบักลิงกังคือผู้ใดนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไปคนละทิศละทางปานรวมประเทศนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายนะครับ อีกอีกสองท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า เหมาะสมกันที่สุดไม่เคยเจอคู่ที่เหมาะสมกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายเพื่อนบอกว่า โชว์ทีไร เป้าแตกบ้าง แขนแตกบ้าง แบบใดฮะ แบบใด <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นข้องใจเลยนะครับ เดี๋ยวก็เสื้อแตก เดี๋ยวก็เป้าแตก เดี๋ยวก็หม่องนั่นหม่องนี่แตกประมาณเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็เลยข้องใจแบบใดแบบใดประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ว่าถ้าพระเอกลิเกมาเห็นหรือว่าได้ยินได้ฟัง เพิ่นสิแก้ไขบ่ประมาณนี้ เพราะว่าหลายๆ ท่านหลายๆ คนก็มองว่าเสียงไปอีกอย่างหนึ่ง ดนตรีไปอีกแบบหนึ่ง พอมาเบิ่งการแต่งตัวไปอีกคนละทิศละทางเลยประมาณเนี่ยพี่น้อง บ่เข้ากันเลยจักอย่างประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ